สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมพามาพบกับ CLS สามร้อยดี นะครับ AMG Premium นะครับผม คันนี้จะเป็นราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้รถ CLS ตอนนี้จะปรับราคาขึ้นแล้วนะครับ เป็น สี่ล้านสี่แสนสามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคันนี้ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าเพราะอะไร เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี คืออะไร เดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะครับ ทีเนี้ย ราคาถูกกว่านิดเดียวนะครับ แล้วไม่มี เอ็ม เอ็ม ซี ด้วยมันก็ดูไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ ผมเลยขายคันนี้นะครับ CLS สามร้อยดี คันนี้สีบรอนซ์คันนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณอาจจะได้ยินราคาเนี้ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ demo นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่เลยนะครับ ออปชั่นต่างๆ ก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ทั้ง Distronic กล้องรอบคัน หลังคาซันรูฟเบาะหนัง Nappa Head Up Display เครื่องเสียง Burmester อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนั้นนะครับ ดูคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับสำหรับ CLS ก็สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่คลิปไว้ให้ดูตอนท้ายนะครับ ซึ่งคันนี้อยากจะให้ดูนะครับภายในนะครับ ยืนยันว่าเป็นรถใหม่ เรายืนยันได้ยังไงก็คือเลขไมล์ครับอ่าเลขไมล์คันนี้นะครับ เพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเลขไมล์ปกติของรถใหม่ที่ถูกส่งมาจากโรงงานนะครับ เพราะตัวเลขตรงนี้ก็จะมีการทดสอบรถบ้างวิ่งบ้างนิดหน่อยแล้วก็ ผมเก็บบนสต็อกนะครับ ก็ต้องมีขับขึ้นขับขับลงตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับ อยากจะให้ไปดูตอนท้ายครับ พี่จะปิดตอนท้ายครับ เชิญตากล้องด้านหลังครับมา <laughs> วิดีโอนี้ก็จะ real ๆหน่อยนะครับ ตามสไตล์ของ Mercedes-By Amnat นะครับ เราจะไม่ได้ ตัดต่ออะไรเป็น professional ขนาดนั้นครับ ผมเป็นแค่เซลล์ขายรถคนหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับ สนใจยังไงรีบโทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ไก่เบนซ์ครับ เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบ Mercedes-Benz นะครับ อยากจะมีไว้ครอบครองกดติดตามนะครับ ช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารโปรโมชั่นดีๆนะครับของ Mercedes-Benz สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ